พี่จิ้มคะขอน้ำส้มแก้วหนึ่งค่ะ
เอาไว้ก่อน
งั้นคุกกี้ก็ได้ค่ะ
มี แต่เอาไว้ก่อน
พี่จิ้มเป็นไรเนี่ยนี่มินนะคะ
แล้วคิดว่าตัวเองเป็นใครอ้ำพัชราภาฉันให้เอาไว้ก่อนเลย
พี่จิ้มสั่งอาหารดีกว่าเอาอะไรดีนะวันนี้อุ้ย
จิ้ม เอา
ทำไม
ดูทำหน้าเป็นไร
เป็นไรอ่ะ
เป็นอะไรอะคะ
เป็นอะไร
พี่จิ้มทำหน้าเครียดแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะคะ พี่จิ้มต้องทำหน้าตาสดใสร่าเริงนะ ไม่งั้นเอ๋ไม่รักด้วย
พี่จิ้มคะพี่จิ้มคะอันนั้นมันล่าเริงเกินไปนิดนึงค่ะอันนั้นมันอีกนิดเดียวมันเป็นบ้าแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
เลยไปแล้วเลยแล้ว
เลยนิดนึงค่ะ
โอเอ๋ไม่รัก
โถ
อ๋อแล้วยังไงอะไรทำไมคะทำไมน่าเครียดจัง
ก็พี่เครียดอะสิ
เรื่องอะไร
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 เรื่องหนวด
หนวด
พูดพร้อมกันทำไมเนี่ย
จะได้รู้ตื่นเต้นไงคะ
เปิดซาวดีไหม
เอา
แล้วยังไงคะ
ก็หนวดพี่นี่โกนเช้าขึ้นเย็นโกนเย็นขึ้นหัวค่ำนี่พี่จะตัดใจแล้วนะว่าจะโกน9 โมงเช้าแล้ว10 โมงนี้เข้าผสมบทเลย
ไม่ได้แห่นาค
จะได้จบไง
หนวดขึ้นเร็วอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่สิดีนะ ที่พี่ไม่ได้เป็นสาวประเภท2
ทำไมอะคะ
งั้นหนักเลยโกนแล้วขึ้นโกนแล้วขึ้นอยู่อย่างเงี้ย
พี่ แค่คิดพี่ก็หนักแล้วล่ะ
นี่ไงนี่ไงเอ๊รู้ว่าคนมีปัญหาแบบนี้เยอะหนวดเนี่ยโกนแล้วปุ๊บขึ้นเร็วอย่างเงี้ยเอ๊ก็เลยเดินทางไปศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
อ่ะ
จริงดิ
ใช่ค่ะพอจบตรีปุ๊บเอ๊ต่อโทที่ปารีส
นั่น
จบโทต่อเอกที่ออสเตรเลีย
สุดยอดเลย
ค่ะ
พอเถอะเอาแค่ปรึกษาคุณหมอไหม
เออปรึกษาคุณหมอดี
เออ
อ่ะ
ที่สุดปลอดภัยถูกต้องแน่นอน
มันยาว
แล้วจะไล่ยาวทำไมคะ
ใช่
ก็แบบมันจะได้ดูโปรดูแบบมัน expert เก่ง และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอนัทแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมว่าผู้ชายนะคะหรือว่าสาวประเภท2เนี่ยเวลาเขาโกนหนวดหนวดถึงขึ้นเร็วมากบางทีโกนเช้าเย็นขึ้นอีกแล้วค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วฮอร์โมนจะเป็นตัวที่กระตุ้นทำให้ขนขึ้น นอกจากนี้อาหารบางอย่างที่เรากินอย่างเช่นพวกโปรตีนก็เป็นตัวช่วยกระตุ้นให้ขนขึ้นเหมือนกันนะครับ โดยการโกนขนเนี่ยอาจจะไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด เพราะเวลาเราโกนขนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดขนคุดหรือว่าผิวหนังอักเสบแล้วก็มีสิวตามมาได้
โอ้
แล้วคุณหมอมีวิธีการดูแลอย่างอื่นบ้างไหมอะคะ
ผมแนะนำให้ทำเป็น C-Hair ซึ่งเป็นเลเซอร์ตัวหนึ่ง ตัวนี้จะช่วยกำจัดรากขนนะครับตามหนวดเคราได้ค่อนข้างจะดี ที่สำคัญไม่ทำให้เกิดบาดแผลขึ้นบริเวณผิวที่บอบบางรอบมุมปาก
โอ้ไม่น่าล่ะตอนนั้นที่จอยเล่นเป็นนางเอกอะค่ะแล้วเล่นคู่กับพระเอกไงโอ้พระเอกก็โกนตอนเช้าตอนเย็นขึ้นอีกแล้วอะค่ะ
ตามหลักลิเกไม่ต้องเรื่องมากขนาดนั้นก็ได้
ฉีกหน้าไหมเนี่ย
เดี๋ยวขอบคุณคุณหมอก่อนนะคะขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณหมอ
สนับสนุนโดย ทุกความสวยเป็นไปได้